นี้ เจ๋
เดี๋ยวนี้ไงคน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 
เป็นไงคน อุ้ย
ไปขึ้นรถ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 
มีวะ
ขึ้นรถ
เนี่ยสู้มาคนเดียวเลย
มาเก็บของอ่ะดิ
Marked a location.
แมว
เออสู้มาเอาคนเดียว มีคนเหรอ
หนีดิ
อุ๊ย มีแล้ว โอ้ยเชียไม่น็อก ตามตาม มันตัวเดียวมันตัวเดียวอยู่บน เฝ้าข้างล่างเดี๋ยวเฝ้าข้างนอกให้ เพื่อน
ตายยัง
เฮ้ยตีนสอง มีตัว มีสองตีนอ่ะ รถ โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยใครโดด
เย้กดกดจูม เดี๋ยวเพื่อนปั๊มยาแป๊บ
นอนเฉยเลย
ลองบ้านลองบ้านสามชั้นนี่
ระเบิดนะ
ลองลอง
เหี้ยลากเลยเหรอ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ตายตาย
อุ้ย โดนระเบิดตัวเองว่ะ
ไม่เป็นไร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 หมดแล้วละช่วยเพื่อนก่อน
ตายแล้วหมด
เหลือตัวหนึ่งนะ
เอ้ยเหลือตัวหนึ่งว่ะ
เหลือตัวหนึ่ง สองตัวสองตัวสองตัว
หืม ไหนวะ
อ๋อ
ข้างบน
เล่นก่อนเล่นก่อนได้ปะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่บนบ้าน
หลบไว้หลบไว้หลบไว้ไม่ได้
บนบ้านบนบ้านเพื่อนข้างบน
ดึงได้ดึงได้
รถระเบิดรถระเบิด
สวย
สวยสวยน็อกน็อก เฮ้ยกี่ตัว
ดึงอยู่นะดึงอยู่นะ
ดึงมาหนึ่งหน่อยดึงมาหนึ่งหน่อย เรียบร้อย
เยี่ยม
มันไปไหนกันหมดวะเนี่ย
อืมมันต้องเจอกับเบอร์หนึ่งสักหน่อยนะ
ไม่ยิงยิงไม่ได้ตัว ตรงนี้เรานัวเนี่ย มันขึ้นไปไม่ได้มันโดนรถติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนนี่
เฮ้ย
มีคนมีคนมีคน
ไปข้างบนโอ้โหอีกแล้วโดนข้างบนอีกแล้ว อยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนอีกแล้วนั่นนู่นข้างบนอ่ะเห็นปะเออนั่นน่ะ
กลับปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
หัวไม่ดีสัตว์ ทำไมต้องเป็นกูอีกแล้วเนี่ย
มันเจ็บนักระเบิดระเบิด
อยู่ข้างบนที่เดิมเลย
ระเบิดเลยระเบิดเลยมีระเบิดไว้ล่ะ
โอ้ขึ้นรถเฉย
นั่นน่ะนั่น น่าจะน่าจะตัวเดียวครับ
เดี๋ยวสองตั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 ว
นั่นน่ะปืนโผล่อยู่ด้วยเห็นปะ นั่นคือปลาหลอกใช่ไหม
ถ้ามันขึ้น
โอ้ย
สัตว์เอ้ย
ลงลงมาตัวนึง
ลงมาเหรอ
ตัว อ้าว อ๋อเสียงดัดฟ้านี่หว่า
เดือดฟ้า
อยู่ด่านฟ้าแล้วก็อยู่ใน กล่องตัวหนึ่งอะระวัง
สวย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มันอยู่ไหนอะ
โดดมาแล้วปะวะ
มันมีมันมีตัว
สวย
ตัวหนึ่งอะ
ปั๊มยาปั๊มยาผมปั๊มยา หืม
เฮียระเบิดอยู่ไหนวะ
ระวัง ตัวที่สองอะตัวดี มันขึ้นไปยังไงวะ
มัน มันเอารถออกยังไงดีวะประเด็น เฮ้ย
เฮ้ย สวย
เดี๋ยวก่อน หมด
เฮ้ย
สวยไปเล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 ย
ไป เอาเอาเอาอีกคันมาอีกคันมา
ไม่ได้บอกขับเรียกขับไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยตลก
เร็วเร็วขึ้นมาขึ้นขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ตลกแล้วตลกแล้ว ตลกตลกตลกจัดเลย ตลกเกิน
รถหมุนเฉย
มีมียาน้ำแบ่งวะไปเก็บมาทันมั้ย
ยายานะ
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
ขอยาขอแบ่งยาน้ำหน่อย
บ้านที่ผม mark ตอนแรกอะ
ยาอะไรยาเม็ดหรือว่ายายายาเป๊ปซี่หรือว่าอะไร
อะไรก็ อะไรก็ได้
มามามา
ขออย่างละสองไม่มีเลย ไม่ไม่ยายามีเยอะแล้ว
อะ
ยาน้ำยาน้ำยาน้ำ
อ่ะ
thank you
โอเค
บ้านที่ผม mark ตอนแรกอะที่จะไปเล่นอะ
สวย ตรงไหนอะ mark หน่อย mark หน่อยจะได้ช่วยยิงอยู่ไหน mark หน่อย
Marked a location.
โอเคโอ้
หนูหนูวิ่งออกมาแล้วลงน้ำแล้ว เยอะอยู่
ไปไปไปขี่รถขี่รถไปชาร์จแม่งเลย
อืม โดนเนินเนิน
เฮียโดดกันเป็นปุ้งเลย
ดินพุ่งอะยิงเลย
ยิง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 เห็นป่ะยิงเลยยิงเลย
นู่นนู่นเห็นเปล่าเห็นเปล่า ต้นไม้ต้นไม้ เฮ้ยเสียเปรียบนี่ เยอะนะ
คุ้มกันนะคุ้มกันคุ้มกัน หมดตี้ยัง
โอเคโอเค หมดแล้วมั้ง
มีเสียงวิ่ง
เสียงวิ่งตัวเองเปล่า
ยังเหลือตัวนึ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 ง
ผมผมปั๊มยาผมปั๊มยา
หมด
โอเค
โอเค อืม กระสุนจะหมดเลย
มันรวยจังวะ
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถรถขึ้นรถรีบขึ้นรถ
คูณแปดคูณแปดไม่
เออ
ได้
แพ้ได้เลย
เออคุณแปดอะไรก็ขึ้นรถเร็วเดี๋ยวขึ้นรถ
ได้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 
ขึ้นรถเบอร์สาม วงมาแล้ว
วงมา
เออโอเคโอเคหยุด ไปคนละคันเลยก็ได้ เดี๋ยวตีหนึ่งอ่ะ เนินนี้เล่นได้อยู่นะเนินนี้เนินนี้เล่นได้อยู่
เต็ม
อืมตรงนี้ได้อยู่ในทุกด้าน
แต่จะโดนล้อมมาดิ
เหลืออยู่สามตัวเอง
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงเพื่อน
โอ้โหโอ้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
นี่นี่เลย
มันก็คิดเหมือนเราอยู่เดียวเราเลย
เอ ดับเบิลยู มัน
เอ้ยไม่เห็นตัว อยู่ไหนวะ
โอ้โหเหี้ย
อุ้ย โดนสี
เฉียดนิดเดียว มันอยู่ไหนอะ
ทิศ
Marked a
เหลือ
นั้นแหละ
location.
สี่ตัว
เออทิศแถวนั้นแต่ว่า ไม่เห็น
สี่ตัวเลยเหรอ
ดูรอบ
โอ้โหเฮ้ย
ดูรอบๆก่อน
โอ้โหโอ้
เฮ้ยข้างล่างไง สโมกครับ
สโมกอีก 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 สวย สโมกไม่มีเลยแม่ง
ไม่มีใครถือสไนด์อ่ะ
ไม่ได้ถือ
โอ้ยเหี้ยเพื่อนชาร์จ
เอา
ทำมาอย่างนี้เลย
ตัวชาร์จอ่ะ
โคตตี้กันนะโคตตี้กัน
โอเค
เอาสโมกเอาเอาสโมก
เฮ้ยระเบิดใครวะน่ะ ระเบิดระเบิด ตัวชิด
เหี้ยใกล้ๆเองใกล้ๆเองใกล้ๆเองมันอยู่ใกล้ๆนี่
จะบอก
เบอร์สาม
มันไม่ใช่อูซี่ยิงอยู่ใกล้เนี่ยระวัง
นอนลงนอนลง
อยู่แถวรถเนี่ย
นอนลงเบอร์สามเบอร์สี่นอนลง สวยสวยสวยมา
โอ้นึกว่าถือกอซ่า
มาชุบหน่อยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
ดึงดึงเลยดึงเลยดึงเลย
ลงรถ
ดึงเบอร์สองก่อนดึงเบอร์สองก่อนดึงเบอร์สองก่อน
รถจะระเบิดแล้ว
ดึงเบอร์สองก่อน
ตาม ใจเย็นใจเย็น
เบอร์สองดึงผมนะ
ดึงต่อได้ป่ะผมต้องปั๊มยาวอ่ะได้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 
เบอร์เบอร์ เบอร์สอง
เหลือสอง
เบอร์สองดึงดึงผม
ครบไปครบไปเดี๋ยวผมดึง ครบไปครบไป
เหลือสองตัวนะระวังน่าจะวิ่งน่าจะมาใกล้ สวย
สวย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เหลือตัว
เฮ้ย
อุ้ย เดี๋ยววะ
ตัวไกลเหรอได้
อยู่ไหนวะ
ไกลสบาย
ตัวที่ยิงเบอร์สี่
เรียบร้อย โอ้โห